ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้มาตามลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกกันนะครับผม อ่ะมาตามลาวพัฒนา ของหลวงพี่แขกกันว่า อ่าลาวพัฒนาจะให้มาตัวไหนกันนะครับผม ทีนี้มาดูกันนะครับว่า อ่า ตัวอย่างหรือหลักฐาน งวดที่ผ่านมากันนะครับ หลวงพี่แขกให้มาตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ให้มา วิ่งบนเก้า วิ่งบนวิ่งวิ่งบนล่างนั่นแหละเก้า สี่ เก้านะพี่น้องผู้ชมนะเอาสี่เก้าเข้าที่เลขวิ่งแล้วพี่น้องผู้ชม เข้าที่เลขวิ่งเลขจับคู่เก้า กับเก้าแปดจะมันดอก นะครับผมไม่ไม่ตรงกันนะครับ ไม่หลุดไปเข้าแต่เลขวิ่ง นะครับเข้าแต่เลขวิ่งบนสี่นะครับผม ทีนี้มาดูงวดประจำวันจันทร์วัน วันศุกร์นะครับผมท่านโทษ วันศุกร์ที่ เจ็ดกันนะครับผม นี่คือ เอฟ ซี ได้ดูตัวอย่าง งวดที่ผ่านมากันนะครับผม ซึ่งหลวงพี่แขกให้วิ่ง เข้าที่สี่กันเลขวิ่งเลขจับคู่ไม่เข้าครับผม อ่ะกลับมาวันนี้มาดูครับว่าวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดจะเป็นตัวไหนกันนะครับ วันที่เจ็ด วันศุกร์ที่เจ็ดกันเด้อพี่น้องอ่ะไอแอดเขียนกันพี่น้องชม วันศุกร์ที่เจ็ด วันศุกร์นะครับผม ศุกร์ที่เจ็ด ตุลาคม หกห้า นะครับผม ลาว พัฒนา ครับผม ลาวพัฒนาของหลวงพี่ ครับผม ของหลวงพี่แขกกันนะครับผม หลวงพี่แขกกัน นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกกันครับผม อ่ะมาดูกันนะครับหลังจากดูตัวอย่างงวดที่ผ่านมา อ่า แอดขึ้นให้ดูแล้วด้วยแล้วครับผม ขึ้นดูให้ด้วยแล้ว
ฉันดูให้ด้วยฟังบอก
อ่า ว่าหลักฐาน
ขึ้นให้ดูด้วยก็ว่าสิแม่โอ้
งวดที่แล้ว ให้ดูแล้วกันครับผมมาดูกันที่ว่างวดนี้ อ่าหลวงพี่แขกให้มานะครับผม อ่า วิ่งรูดนะครับผม วิ่งรูด บนล่าง นะครับผม บนล่าง บนล่างให้วิ่ง งวดนี้ให้วิ่งเก้า กับเจ็ด นะครับผม เก้ากับเจ็ดเด้อพี่น้อง เก้ากับเจ็ดนะครับผม ให้เน้นเท่าๆกันนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะบนล่างกันนะครับผม เอาทีนี้มาดูจับคู่นะครับผม จับคู่ บน อันนี้ก็คือล่าง นะครับผม มาดูกันนะครับว่า บนให้มานะครับผม บนให้มา เก้า ห้า อ่ะ เจ็ดนะครับเลขเจ็ดเด้อพี่น้อง เจ็ดห้านะครับผม โอ้ก็บอกใครออกมาพี่น้อง เอฟ ซี เก้าห้า เจ็ดห้า
เอ้ย
นะครับผม เก้าห้าเจ็ดห้านี้เป็นตัว เน้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เป็นตัวเน้น นะครับผม ส่วนตัวรอง ก็มี เก้าสาม สี่เก้า สามเจ็ด นี่ครับคือตัวรองพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ไหนวะ
อ่ะคือตัวรองเด้อพี่น้อง กันมองเห็นกันนะครับมองเห็นกันนะครับ อ่ะตัวใหญ่อยู่นะ วิ่งรูดบนล่างเก้ากับเจ็ดนะครับผมเก้ากับเจ็ด เด่นที่ อ่ะเท่ากันแต่เน้นเด่นที่เก้ากันนะครับผมเนี่ยอ่ะ นะครับผม หลวงพี่ให้เน้นที่เก้ากันนะครับ ให้เน้นที่เก้ากัน ทีนี้ มาดูล่างกันนะครับผม ล่างให้มาตัวไหนกันนะครับผม อ่ะ เปลี่ยนหมึกใหม่นะครับผมหมึกนั้นไม่ค่อยออกแล้ว มาดูหมึกตัวนี้จะออกไหม นะครับ ล่างจับคู่เด่น ห้าเก้า ห้าเจ็ดเป็นตัวกลับเด้อพี่น้อง สองคู่นี้เป็นตัวเด่นนะครับ สองคู่นี้เป็นตัวเด่น เด่นนะครับผม ตัวเด่นตัวเน้นกันนะครับผมของ เรียกล่างกันนะครับผม ทีนี้ตัวกันนะตัวกันมีตัวไหนบ้าง ตัวกันก็มี เก้าสาม เจ็ดสาม สี่เก้า นี่ครับผม เอฟ ซี ครับผม ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเลขเจ็ด จำไว้นะครับพี่น้องคือเลขเจ็ดนะตัวนี้ ไม่ใช่เลขอะไรนะครับผมไม่เขียนทับลงไป เป็นเลขเจ็ดห้านะครับผมของหลวงพี่ นะครับผม แต่จะเปลี่ยนกระดาษบ่อยๆก็กระดาษใกล้จะหมดแล้ว ก็เอาไปเลยนะครับผม เก้าห้าเจ็ดห้า ตัวเน้นบน ตัวรองก็เก้าสาม สี่เก้าสามเจ็ดตัวรอง ส่วนล่างตัวเน้นห้าเก้า ห้าเก้า ห้าเจ็ดนะครับผม ตัวเน้นตัวรองก็เก้าสามเจ็ดสาม สี่เก้า นี่ครับผมอ่ะแคปหน้าจอไว้ ลาวพัฒนาของหลวงพี่แขก ให้มาแล้วครับผมให้มาแล้ว เอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดูกันนะครับ ทางช่องได้เสนอเพื่อเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับผม ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ให้พิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันนะครับ ว่าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน เท่านั้นครับผมพี่น้องเอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมกดฟรีไม่เสียตังค์ครับผมกดเข้ามาเลยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดี เอาไปพิจารณารวยๆปังๆกันนะครับผม